มึงไง
เฮ้ยไม่ต้อง ฮะ
Sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
อยากได้จังแต่ไม่มีเงินทำยังไงดีครับ เอาละครับผมก็จะแนะนำร้านเติมเพชร Free Fire กับร้าน Lily Shop นะครับ เป็นการเติมเพชร Free Fire แบบ ยู ไอ ดี นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะราคาเพชรไว้หน้าจอนะครับ นี่มีมังกรแบบเขาแล้ว
ไอผีตัวนี้มันร้าย ไหมครับเป็นไหม
ไอ้ก้าวเดียเป็นมันบอกไม่ได้มันมันมันบอกมันบอกมันจะไม่เล่นแล้วมันไม่ได้เป็น
เปิดเป็น
อ่ะตามสบาย โหวตเลยเอาโหวตเอาปล่อยให้ฆ่าเลยเอา
เกมพี่เกม เกม
ป้า
ได้รูปมาละเรียบร้อย
ไอคิมเป็นไอคิมเป็น
ได้รูปมาแล้วครับทุกคน
แล้วบิวเสร็จยัง
ยังยังบิวใหญ่ไม่ใช่บิวเล็ก
เฮ้ยเขาเล่นกันอยู่อ่ะเงียบๆหน่อย
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้าคือ
ใครฆ่า
อ้าว
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยฟังฟังผมฟังผม
ใครฆ่า
ฟังอ่าฟัง
ฟังผมฟังผมพี่
อ่าฟังอ่ะ
พี่คิมไม่ทำอะไรเลย
อ่าอ่า
ฮะ
เออ
กูไม่ได้อยู่กับ
พี่คิมไม่
ไอคิมอ่ะ
พวกมึงเลย
ทำเคสเลย
ไอคิม
ผมอยู่กับสีฟ้านะผมอยู่กับสีฟ้านะ
ฟังนะ
เออคิม
กูกำลังไปทำ quest อยู่ตรงนั้น ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กูกำลังไปทำ
ผมไม่เห็นพี่คิมทำอะไรเลย
quest ตรงนั้น
ผมเห็นพี่คิมอ่ะไม่ทำอะไรเลย
อันนี้ใครพูดไอ้ก๊อฟน้องรักมึงแน่นอนไอ้ควาย
พี่ว่าไอสีแดงไอสีแดงโอ้ไอสีแดง
ผมอยู่กับสีฟ้านะแล้วผมก็เจอสีขาวตอนผมเปิดไฟตลอด
เรื่องเหี้ยอะไร พี่ขาวมันคาระโบด
ใครเป็น
สีแดง
ไอ้เหี้ย
อ่ะโหวตใครโหวตใคร
ไอ้เหี้ยมึงฟังกูกูกำลังทำ
สีแดง
quest กูกำลังไล่ทำ quest อยู่
โหวตใครพี่
พี่ว่าสีแดง
ไม่รู้นะ
ไอ้เหี้ย
ถามผีถามผีดูถามผี
อ้าวค่ะ
สีแดงเหี้ยอะไรล่ะมึงจะ
ดู
สีขาวแล้วกันสีขาวสี
เออ
เอาเฮ้ยสีแดง
ขาวไป
กูบอกเลย
เฮ้ยเอ้าเอา
กูงงไปหมดแล้วน่ะ
ฆ่าระเบิดฆ่าระเบิดมึงเชื่อกูดิ
ขาระเบิดเออเอา
กูกำลังทำ quest อยู่ตรงจรวด
เออแล้วโหวตก็น่าโดนนะเพราะเขาปลดไฟกันอยู่
เออ เออ
นั่นแหละไอผีตัวนี้มันโคตรลายกูบอกเลยโคตร
เออ เปลี่ยนเกมใหม่ซะ
ไอ้ผีตัวนี้มันไล่
ลายกูบอกเลย
เริ่มเกมใหม่ซะ
กูบอกเลยมันมันบิดคอกูมันบิด
มันจะฆ่าระเบิด
คอกู
What is it
นี่ไงกูบอกว่ามึงไม่
มันไม่ใช่
Impossible หนึ่งเกียร์เฮีย
เอา
อ่าพี่คิมเป็นพี่
ไง
ไอ้สีแดงอ่ะเออ
คิมเป็น
มึงก็ไปเฟิร์ส
เอาตายแล้วครับตายแล้วครับไอ้สีแดง
ไอ้เหี้ย
กูบอกเลยนะพวก
บวชไอ้สีแดง
สีแดง
มึงโหวตผิดชีวิตเปลี่ยนนะกูบอกเลย
บวชไอ้สีแดงนะ
มึงว่าไอ้ก๊อฟน้องรักแน่เลย
รู้นะผมเปิดไฟตลอดนะ
ไม่จริงผมว่าพี่คิมพี่คิมไม่ทำ quest
ไอ้ก๊อฟน้องรัก มึงไอ้ก๊อฟมึงว่ากูแปลกๆไอ้
เฮ้ยมันต้อง
ไม่ทำ quest พี่
เมฆ
ฮะ
ไอ้เมฆ
คิมไม่ทำ quest เลย
มึงเอาความเชื่อใจของพี่กูบอกเลย
อ๋อดิพี่คิมพี่คิมไม่ทำ quest เลยอย่าเถียง
ไอ้ก๊อฟมึงอะไรควายแม่งมาขังแล้ว
พี่คิมไม่ทำ quest พี่คิมไม่ทำ quest พี่คิมไม่ทำ quest ทำไม
กูทำกูทำจรวดอยู่ตอนนั้นน่ะ
ไม่ทำไม่ทำ
ใครใครสีขาวอะใครสีขาวอะ
ทำแค่จรวดพี่อะ
ใครสีขาวอะไอ้อะ
ใครอ่ะใครอ่ะ
บอกสีฟ้า
ผีตัวนี้มันร้ายไปแล้วครับ
ไอ้คิม
มึงอะมันลายไอ้ก๊อฟ
พี่คิม
ไอ้คิ
น้องรัก
เอาเอา
มบอกเลย
พี่คิมพี่
บวชผิด
เกม
คิมครับ
ไอ้ก๊อฟ
เกมจบยังพี่
ไป
เกมจบอะ
ไก่
จบแล้ว
เรียบร้อยแพ้ไอ้สัตว์
มามามา
ฮะ
ไอ้สีไอ้
เรา
พี่คิมเป็น
สีเหลืองเป็นสีเหลืองเป็น
เข้า เข้าสู่โหมดธรรมดาพอ
สีเหลืองเป็น
ใช่เหรอ
เราเข้าสู่โหมดธรรมดาครับ
เออไอ้เหี้ยบิดคอกูเลย
อย่าโอ้โหไอ้ผีตัวนี้มันล่า
โอ้ย ปุ๊บไม่ทำไม่ละ
User joined your channel.
ยาม ยาม
เงียบๆหน่อยเงียบๆหน่อยน้องเขาเล่น Among Us อยู่ครับ
แล้วแต่ครับโอเคครับน้องไอ้ทดติดแล้วก็
เล่นเปล่าเล่นเปล่า
เล่นไม่เป็นครับพี่คิม
เฮ้ยหาปุ่มกดไม่เจอว่ะเฮ้ย
โอ้โหพี่คิมเดี๋ยวกูเสิร์ฟปากให้มึงเปิดไหมมึงเปิดไหมดิ วันไงวันไง ยาม
พี่คิมแม่งไม่ทำเคส
<laughs>
ไอผีตัวนี้มันร้าย
อ่ะ
เริ่มยังเริ่มยังมาละ โหล โอ้
ท้อว่ะ
กูบอกเลย
Microphone activated.
ฮัลโหลกดเริ่มยัง
ใคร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 สีชมพูวะไออาร์มใช่ปะ
ฮะ
ไออาร์มอาร์มอาร์มสีชมพูใช่ปะ
ใช่ใช่
กูบอกเลย ไอ้นี่เป็น
อะไร
ไอ้น่ะไอ้เมฆเป็น
ฮะกูอยู่ตรงที่สแกนมือนะ
โหตายโคตรเยอะ
เพราะว่า
เลิกเลิกเลิกปิดชีวิตเปลี่ยนนะรอบนี้
เพราะว่า
เปลี่ยนไออาร์มล่าสุดอยู่อยู่ที่ปุ่มกดอะใช่ไหม
ใช่ใช่คือยืนค้างอยู่ปุ่มกดเลย
นั่นแหละมึงอยู่กูตลอดก็น่าไอ้เมฆ
ครับเลยแหละครับ
ไม่ครับกูอยู่ตรงนี้ครับอย่าบ้าครับอย่าบ้าครับผมยืนสแกนมืออยู่ครับให้คุณไม่สแกนมือครับ
ฟ้า ฟ้าเชื่อกู